งามแล้วท่านสามารถไปถ่ายภาพแล้วก็กดเช็คอินกันได้นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กกันด้วยโดยเฉพาะแม่แม่บ้านของน้องนันอนันต์นะครับชมน้องนันเสร็จแล้วอย่าลืมไปถ่ายภาพเพื่อรับของรางวัลกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะครับแค่ถ่ายภาพแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กแรกของเราก็คือ Dra Festival นะครับ D R A Festival ครับหรือว่าจะอีกหนึ่งแฮชแท็กพิมพ์ง่ายๆเลยตัว D ตัว R ตัว A แค่นี้ครับโพสต์ลงที่ Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้ก็จะได้ของรางวัลกลับบ้านกันด้วยนะครับส่วนยอดคูปองช็อปนะครับสองร้อยที่ได้ของรางวัลเนี่ยของรางวัลเหลือไม่ถึงห้าสิบชิ้นแล้วนะครับประชาสัมพันธ์กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรายังมีการแสดงบนเวทีอีกมากมายครับโดยเฉพาะช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นศิลปินรับเชิญประจำวันของเราท่านแรกเลยนะครับนั่นก็คือน้องนันอนันต์ไมค์ทองคำครับหลังจากน้องนันเสร็จเรียบร้อยวันนี้เรายังมีศิลปินอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณฟิลกิติกรพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งและคุณหน่อยสุธิสานักร้องสาวเสียงหวานอันนี้พลาดไม่ได้ นั่งชมกันยาวๆเลยนะครับหรือว่าวันนี้ใครถูกใจแล้วพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์อยากจะมาบรรยากาศชิลๆอีกเราก็มีศิลปินอีกนะครับในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับศิลปินของเราท่านแรกครับคุณทัชกิติทัศน์นะครับจากรายการเพลงเอกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านคือคุณโบ๊ทปรัชญาจากรายการเพลงเอกเช่นกันนะครับมาพร้อมกับสาวสวยของเราคุณแนนมาริสานักร้องสาวเสียงสวยจาก ไม่ว่าจะเป็นไมค์ทองคำก็ไปนะครับหรือว่าจะ